สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวห้องพักและบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะครับ Dragon River Avenue Hotel นะครับ ที่เห็นสภาพรกๆอยู่ตอนนี้คือเราเพิ่งตื่นเลยนะ แล้วก็เป็นวันที่เราจะต้องเช็คเอาท์ออกแล้ว มันก็เลยจะสภาพรกๆอย่างนี้นิดนึงนะ ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะนี้เท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะจ๊ะ แต่ที่ถ่ายอยู่นี่นะครับ ก็คือไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะ พอนึกขึ้นได้เอ้ยรีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าก็จัดเลยนะครับ สภาพห้องก็อย่างที่เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าห้องเนี่ยมันเป็นกี่เตียงยังไงกันบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ อันนี้นะครับผมก็จองมาผ่าน Agoda นะครับ มาผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสิ้น หก ท่านนะครับ แล้วก็เตียงก็เป็น double bed นะครับ สอง ทั้งสองที่เลยนะ แต่พอมาถึงจริงๆ มันจะมี สาม เตียงเลยนะ ติดกันแล้วก็คือค่อนข้างนอนสบายนะ เตียงก็สะอาดแล้วก็นุ่มด้วยนะ ของที่อยู่ภายในห้องก็ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นโต๊ะเครื่องแป้ง ห้องอาบน้ำอะไรก็ใช้ได้หมดนะฮะ น้ำอะไรก็แรงดี นอนหลับเงียบดีด้วยนะ ห้องที่ผมได้เนี่ย หลับสบายเงียบมากนะ นี่คือค่านี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ผู้ใหญ่ตั้งหกคนนะ พร้อมอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าด้วยนะครับ เออ ก็เป็นไทยฝรั่งเนาะ ไทยอเมริกันอะไร จากจุดที่เราพักในแผนที่นะครับ จะเห็นว่าเดินแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเลย ว่าแล้วเราก็ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยดีฟ่า นี่อันนี้นะ อยู่ชั้นสองแล้วก็เดินเข้ามาเราก็จะมาเจอกันร้านนี้ก่อนเลยนะ เผื่อใครอยากกินของหวานๆสายหวานก็เจอร้านนี้ได้เลยนะครับ นี่ร้านนี้นะครับ บริดอะไรอ่านว่าบริดประมาณสะพานเนาะโต๊ะชิลๆมองวิวแม่น้ำ ตรงนี้ข้อดีของที่โรงแรมนี้มันคือแม่น้ำนะ แม่น้ำที่กว้างใหญ่สบายตามากๆเลย นี่เราก็เดินมาถึงตรงนี้นะก็จะมีจุดถ่ายรูป มุมเล็กๆน่ารักกระมุกกระมิก สาวๆน่าจะชอบไอศครีม Asian Delight ก็มีนะครับ ตรงนี้เด็กๆ ถ้าอยากกินก็มาได้เลย นี่ ข้างขวานี่ก็จะมีที่นั่งเล่นมีอะไรเนี่ยกันดั้มมีอะไรของเล่นนะครับกระมุกกระมิกเยอะแยะพี่หมีก็อยู่ข้างในเงาเงาอยู่นะเออเนี่ยมานั่งเล่นได้นะครับ บรรยากาศคือได้เลยนะ การจัดมุมของเขานี่ถือว่าดีเลยนะฮะ สวัสดีทุกๆคน เดินลงมาอีกนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับดื่มเหล้าฟังเพลงดนตรีสดริมแม่น้ำน่านกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เลือกที่นั่งตามที่เราที่รักมักที่ชอบได้เลยนะตรงนี้นะครับนี่ โอ้โห มันจะชิลอะไรขนาดนี้วะ ส่วนใครที่อยากได้แอร์ก็เดินมาทางนี้อีกนิดหนึ่งนะ ก็จะเจอห้องนี้เลยนะครับ จะมีเบียร์เยอะทาวเวอร์นะ อุโตนี้ก็แอบเห็นวิวอยู่นะฮะด้านนอกนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่จอดรถได้ประมาณสิบคันได้เนาะ น่าจะประมาณนั้นนะของโรงแรม ใครที่ไม่มีที่จอดก็จอดริมริมเนี่ยริมริมรั้วนี้ได้นะ ก็จะมีที่กั้นเลยให้นะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเดินขึ้นชั้นสามนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นลายบุฟเฟ่นะที่พวกผมมารับประทานกันเรียบร้อย แล้วก็จะเห็นขนมปังปิ้งอะไรพวกนี้น้ำมงน้ำตาลนะกาแฟชงกันเอาเองนะครับ ก็มีไส้กรอกมีอะไรตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ นี่ก็มีข้าวผัดผัดซีอิ๊วคั่วกลิ้งอะไรก็ว่ากันไปผลไม้ก็มีให้ครบครันนะครับ หลังจากนั้นก็เดินเล่นมาด้านล่างต่อเลยทันทีนะ ก็เดินมาเรื่อยๆนั่นแหละ แวะดูไปเรื่อยนะ มองไปเรื่อยเลย หลังจากนั้นก็เดินมาทางหน้าโรงแรมตรงนี้จะเป็นที่ drop กระเป๋านะครับ อุ้ยโอ้โหน้องรุ่นหกสิบหกหน้าตาก็ดูขี้เหงาอะไรประมาณนี้ น่ารักจริงเบย ถัดมาอีกนี่ก็จะเป็นต้นตะบองเพชรนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขามีเยอะจังเลยนะ อาจจะเป็นเพราะเป็นพืชที่ตายยากหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็เดินข้ามถนนก็ระวังรถกันนิดนึงนะ นี่ก็จะเดินมาดูแม่น้ำนะตรงนี้เป็นส่วนที่สามารถขี่จักรยานเล่นได้ไปมาข้ามสะพานได้นะตรงนี้ เราก็มองไปเห็นมีคนกำลังอยู่ในน้ำเราก็สงสัยว่าเขาทำอะไรกัน แล้วก็ถามเขาเลยนะ
น้ำเย็นไหมพี่ <laughs>
พี่ๆเขาก็ตอบว่าน้ำมันไม่เย็นนะ กำลังแบบกำลังดีเลยอะ เออประมาณนั้น
อากาศดีเนาะ สวยมากเลย ขอให้ได้ปลาเยอะๆนะพี่ ปลาหรือหอยอ่ะปู หอย อ๋อ โอ้โห เกาะอยู่ข้างหินใช่ป่ะ อ๋อ ไปแล้วครับพี่ ได้เยอะๆครับ <laughs>
อ๋อเขามาหาหอยกันนี่เองนะฮะ ก็คือดำอยู่ตรงนั้นแล้วก็หอยมันจะเกาะอยู่แถวๆหินเลยแค่นั้นเองนะ เออ ก็สะดวกดีอยู่นะครับเนี่ย ใช้ได้ ส่วนใครที่อยากปั่นจักรยานเล่นนะ ตรงนี้ก็มีจักรยานให้ยืมไปขี่ปั่นเล่นข้ามสะพานดูวิวอะไรกันได้เลยนะ ผมว่าก็คงมีเวลากันทุกคนแหละหลังจากทานข้าวอะไรเงี้ยนะ ก็ชิลๆเป็นของ Dragon River นี่ เลย จักรยานสีแดง และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับไปเตรียมอาบน้ำเตรียมที่จะออกไปกราบลาพระพุทธชินราชอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับที่สมุทรปราการนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูรีวิวของผมนะเราอย่าเพิ่งไปท้ายคลิปเราจะมีวิวสะพานระหว่างเราขับรถข้ามด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเตรียมไปดูกันได้เบยนะครับ
ไอแม่งข้ามสะพานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปสะพานข้างหน้าอีกที จริงๆเมื่อกี้ตรงไปก็ถึงวัดนะ เนี่ยพี่หน่อยวัดอยู่นั่นอ่ะ ตรงไปก็ถึงวัดละแต่เอ๊ะช้างน่ารัก แต่แต่หมุดให้พี่เด่นไปทางนี้เคนนี่ฮาเล่นี่เคนนี่ฮาเล่ อ๋อร้านนี้กาแฟร้านกาแฟนี่
เออเออเออ